สวัสดีครับเพื่อนมาอัปเดตทัพปีศาจแดงกันต่อนะปีศาจแดงแอบติดต่อไปหาทีมอินเตอร์มิลานเพื่อติดต่อสถานการณ์ของนักเตะชื่อว่าเลาตาโร มาร์ติเนซกองหน้าตัวเก่งของสโมสรอินเตอร์มิลานโดยตอนนี้เขาเป็นนักเตะที่เนื้อหอมและได้รับความสนใจจากหลายๆทีมไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาโดยสื่ออิตาลีอย่างลากาเซตาดิโลสปอร์ตได้ออกมาเปิดเผยว่าปีศาจแดงได้ส่งตัวแทนเข้ามาสอบถามของเลาตาโร มาร์ติเนซโดยสอบถามประมาณว่าคุณสนใจที่จะขายแข้งรายนี้หรือไม่และพอจะบอกราคาเราได้หรือไม่โดยไม่ใช่เฉพาะมีแค่ทีมปีศาจแดงเท่านั้นที่เข้ามาสอบถามนอกเหนือจากนั้นยังมีทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงโดยทางอินเตอร์มิลานก็ได้ตอบปฏิเสธทั้งสองทีมว่าตอนนี้สโมสรยังไม่มีนโยบายที่จะขายเลาตาโร มาร์ติเนซโดยเอเย่นต์ของเลาตาโร มาร์ติเนซได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้มีหลายทีมที่ให้ความสนใจเขามาร์ติเนสอยู่กับผมซึ่งผมยืนยันได้เลยว่ามันมีข้อเสนอยื่นเข้ามาจริงๆและผมได้คุยกับมาร์ติเนสแล้วเขายังคงยืนยันว่าเขามีความสุขดีกับอินเตอร์มิลานและตอนนี้เขายังคงจะอยู่กับสโมสรต่อไปแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่แน่มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วก็คงต้องดูกันต่อไปว่าสุดท้ายมันจะเกิดอะไรขึ้นและมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้เอเจนต์ของเลาตาโร มาร์ติเนสได้กล่าวเอาไว้นั่นเองงานนี้ต้องติดตามมันต่อไปนะครับอย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย